มาอัปเดตวงการหมอลำกันบ้างนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ คณะหมอลำชื่อดังนะคะ อย่างคณะระเบียบวาทศิลป์เจอพายุฤดูร้อนถล่มค่ะทำเอาต้องยกเลิกการแสดงค่ะ สร้างความตกใจให้กับชาวคณะและพ่อยกแม่ยกของหมอลำชื่อดังอย่างระเบียบวาทศิลป์มากๆค่ะ กับเหตุการณ์พายุถล่มจนนั่งร้านเวทีการแสดงพังไม่เป็นท่าโดยพ่อเอ๊ะภักดี หัวหน้าคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับก็สิบสตาร์บันเทิงบอกว่าเด็กๆในคณะทุกคนปลอดภัย แต่ยังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งประเมินค่าเสียหายอยู่ที่ล้านกว่าบาท เนื่องจากว่าต้องซื้อนั่งร้านเวทีใหม่ทั้งหมด โชคยังดีที่อุปกรณ์การแสดงไม่เสียหาย เพราะว่าเกิดพายุก่อนขึ้นโชว์ ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอพายุมาบ้างนะ แต่ว่าครั้งนี้น่ะหนักที่สุด ส่วนคืนนี้คณะระเบียบวาทศิลป์ยังคงทำการแสดงที่จังหวัดขอนแก่นตามตารางเดินสายเช่นเดิมค่ะ